อืม
เป่ากองเป่ากองค่อยๆกินค่อยๆกิน
เฮ้ย
ไม่อร่อยเลยวะ
ไหนมึงบอกว่าซาลาเปาร้านเฮียอร่อยไงนี่ไอ้คราวที่แล้วของร้านเฮียจริงมั้ยเนี่ย
ก็กูมาซื้อร้านเฮียจริงๆที่กูแบ่งพวกมึงอะคือของร้านเฮีย
เฮ้ยทำไมวันนี้รสชาติเฉยๆวะ
เฮ้ย เออไม่อร่อยเลย
นั่นดิเฮีย โอ้ผมเสียหน้าเนี่ย
มันมันก็เป็นเหมือนเดิมนะมันไม่อร่อยตรงไหนอะ
มันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมตรงไหนอะ
คราวที่แล้วมันมีผงผงอะไรด้วยอะใช่ป่ะ
เอ อ
ใช่
เออโรยอะไรอะท็อปปิ้งอะ
เฮ้ย ล้างข้าวก็เงียบ ทำของมาขายใหม่ก็เงียบ นี่อุตส่าห์ไปเหมาซาลาเปามาขายกะว่าเออต้องมีคงซื้อคงอะไรมั่งนี่นึ่งมาเนี่ย ตั้งแต่วังจังนู้จนชงวังจังอีกวังแล้วยังขายไม่ได้สักลูกเลยเฮ้ย
สวัสดีครับเฮีย
เออวักลี
เอากะเพราเฮียกะเพราพิเศษพิเศษเท่าไหร่เนี่ย
พิเศษก็หกสิบไงทำไมอ่ะ
เอาเจ็ดสิบเลยหิวแสบไส้ไปแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวของใจเย็นว่ามีของพิเศษมานำเสนอ
อะไรเฮียผมหิวอ่ะเอาอะไรมาก่อนเลย
นี่ไง ซาลาเปาหนึ่งเองเลยนะ
ทำเองอ่ะ
เออระหว่างรอข้าวก็ กินซาลาเปาไปสักลูกสองลูกแต่ว่าซาลาเปาวันนี้ให้เลือกกินอ่ะให้กินฟรีก่อน
ได้ดิเฮียโอ้โห
ลองลองกินก่อน
งั้นผมลองนะผมไม่เกรงใจนะ
เออเดี๋ยวว่าทำกับข้าวให้ กินฟรีเลยกินฟรี
เฮ้ย โคตรอร่อยเลยเฮีย
อร่อยมากเลยเหรอ
โอ้ยนี่ตรงผงโรยๆนี่โคตรอร่อยเลย
ผง ผงผงผงเลยเลย
เอางี้เฮียผมผมไม่เอากะเพราแล้วผมเอาซาลาเปาห้าลูกเลยคิดเงินมาเลยเฮีย
ห้าลูกเลยเหรอ
ใช่เฮียใส่ถุงมาเลยโอ้ยกินฟรีไม่ได้ของอร่อยอย่างนี้ต้องจ่ายตังค์ได้มีกำลังใจ
เฮ้ย เอ้ยไอ้ไล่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 เดี๋ยวเอาไปเลยห้าลูกเลยนะ
โอ้ยผมผมพูดอะไรอ่ะ
หรืออร่อยหรือต้องไปบอกต่อนะ
ได้เดี๋ยวผมบอกต่อพัฒนาทั่วเลย
โอเค
ได้เฮียเซ็นไว้แล้วนะเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจ่ายสิ้นเดือน
เดี๋ยวเราจ่ายทิ้งเดือนทีเดียวขอบใจมากขอบใจมาก
นะ อร่อยสุดยอดฝีมือ
อร่อยเหรอ
ฝีมือเลยอ่ะ
มันอร่อยก็อร่อยอยู่นี่หว่า แล้วมันพูดอะไรวะไอ้ผงโรยๆอร่อยมาก เฮ้ยซาลาเปาครึ่งลานี่หว่าโอ้ย เฮ้ย ไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วแล้วมันไปบอกต่อไปพูดต่อมันจะขายได้เหรอวะเนี่ย เอาไอ้ ของใหม่ๆเลยใช่
โอ้ยไป
ดีแล้วดีแล้ว
เอาเฮีย
เอาเฮีย
เฮียตี
พี่ตี
สวัสดีครับ
เอ้ย โรคอะไรเนี่ย
กินข้าวไหมเดี๋ยวว่าเอาผักกะเพรา
ไม่เฮีย
หมูหมู
ซาลาเปา
ซาลาเปาใช่
เฮียเป็นอะไรปะเนี่ย
ซาลาเปาร้านอ้วนมัน
เฮียเฮียเป็นอะไรเปล่าเฮีย
ซาลาเปา
มีพิรุธหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ไม่มีมันไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
ก็ทุกตรงเลยล่ะเนี่ย
เหรอ
ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องซาลาเปาเลยดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าเราคุยกันข้างหลังเลยนะอาเติ้งนะเออ
เอ้ย
คือซาลาเปาวันนั้นที่ผมกินเนี่ย
เออท้องใส่ ดีไหมกินแล้วดีนะ
ก็โอเคนี่ผมยังแบ่งเพื่อนกินอยู่เลย
เออจริงด้วยเหรอ
ย่ากินกันหมดเลย
คือ ว่าว่า
วันนี้พวกผมเลยมาซื้อซ้ำเฮีย มันอร่อย
ใช่
ฮะ
อร่อยมาก
เออ
ซาลาเปาอ่ะครึ่งลาอร่อยด้วยเหรอวะ เอ้ยพูดจริงไหมเนี่ย
จริงเลยเฮีย
อยากกินอีก
เออเนี่ยมาซื้อถึงร้าน
ได้สมใจนึกวันนี้
เออ
นึ่งใหม่ๆ
เออ โอ้ยร้อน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 
เฮ้ย ลองกินลองกินดู
ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน
ค่อยๆกินนะเวลากัดนะมันมีควังข้างในระวังควังจะเข้าตา
อืม
เป่ากองเป่ากองค่อยๆกินค่อยๆกิน
เฮ้ย
ไม่อร่อยเลยวะ
ไหนมึงบอกว่าซาลาเปาร้านเฮียอร่อยไงนี่ไอ้คราวที่แล้วของร้านเฮียจริงปะเนี่ย
กูมาซื้อร้านเฮียจริงๆที่กูแบ่งพวกมึงอะคือของร้านเฮีย
เฮ้ยทำไมวันนี้รสชาติมันเฉยๆวะ
เฮ้ย เออไม่อร่อยเลย
นั่นดิเฮียโอ้ผมเสียหน้าเนี่ย
มันมันก็เป็นเหมือนเดิมนะมันไม่อร่อยตรงไหนอะ
มันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมตรงไหนอะ
คราวที่แล้วมันมีผงผงอะไรด้วยอะใช่ป่ะ
เออนั่นแหละใช่
เออโรยอะไรอะท็อปปิ้งอะ
ไอ้เวง เสือกชอบซาลาเปาครึ่งลาวะ
อืม
เฮ้ย เอาอย่างนี้วันนี้ก็ขอโทษเลยนะงั้นขอครึ่งก่อนแล้วกันอันนั้นไม่อร่อยก็ทิ้งไปกินไปแล้วช่างมันอยากกินแบบเดิมใช่ไหม
ใช่
ใช่เฮีย
ใช่
อีกเจ็ดวันกลับมากิน
เฮ้ย ต้องรอเจ็ดวันเลยเหรอ
เออ
ทำไมทำนานจังอะ
ถ้าต้องการสุกแบบนั้นน่ะต้องรอแบบบ่มเพาะ เจ็ดวันเฮียเฮียเขาปานีตว่ะ
ป่านี่
เออ
ใช้เวลาบ่มเจ็ดโอเคโอเคเฮียงั้นเดี๋ยวเจ็ดวันอีกเจ็ดวันผมกลับมาไอ้พรุ่งนี้ทิ้งเลยเว้ย
ไล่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 
แต่เอาเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเดิมเลยนะ
เออไล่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  โอ้ย ครึ่งเต็มที่เลยนะมึงนะ มาเต็มหม้อเลย
มารอเลยรอเลย
เฮ้ย มาแล้วสวัสดีครับ
เออบังลี
อุ้ย เหมือนเดิมด้วยพวกมึง
เฮียหนูเหมายี่สิบลูกเลย
ยี่สิบลูกเลยเหรอ ไล่เดี๋ยวใส่ถุงให้ลื้อยี่สิบลูกส่งลื้อสามโคงอ่ะ เอาตรงนี้ไป
อุ้ย ทั้งซึ้ง
เอ้
ทั้งซึ้ง
ยอุ้ย
เอ อซึ้งเลยน้ำตาจะไหล
เอาไปเลย ไอ้คนละซึ้ง
ไอ้คนละซึ้ง
อ่าโอเค
อันนั้นมันซาบซึ้ง
อันนี้ซึ้งนึ่งผมยกไปเลยนะ
เอ้ายกไปเลยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยร้อนมาก
โอ้ยลื้อนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้โหทนทนเลยกูกินแล้ว
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
กูแสบ
เออ
เฮ้ยไปกินแล้ว
อุ้ย อุ้ย
นี่แหละ
กินแล้วกินแล้วโอ้โห
สูตรที่พวกเราชอบเพื่อน
หน้าคล้ายๆเดิมแต่ลองดูรสชาติกับเหมือนเดิมป่ะ
โอ้ย
ชิมให้พอ
เอาเลย
หรือว่ามันจะเป็นสูตรใหม่
เฮ้ย
เป่าครึ่งลา
โอ้ยโคตรอร่อย
เออลี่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 
กลมกล่อมไอ้อันเนี้ยนี่เด็ดลองสิ
อืม
เร็วเร็ว
แต่กินกินแล้วจะอร่อยจนแบบมันอดใจไม่ไหวมันต้องเต้นเลยนะ
เร็วเร็ว กินแล้วเต้นจริงๆเลย
กินแล้วเต้งเลยเหรอ
เออ
อ้าวไม่เชื่อดูสิ
พูดไปเล่นไป
เต้นสิเต้นสิ
เอาเลยเต็มที่เลยตามสบาย
ยับ
เออเอาเลยตามสบายเดี๋ยวกินให้หมดหน้าเลยอีกสามลูกเนี่ย
ครับเฮียครับ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า